สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องๆนะครับ วันนี้งานพี่ชัย ลงสี เก็บตกจากงาน รอบที่แล้วนะครับ วันนี้จบงานแล้วครับ น้องสาวคนสวย อดทนมากครับ รอบเดียวเลยวันนี้ ครับ จบงานแล้วนะครับ ต่อเติมค่อยว่ากันอีกที วันนี้ ปิดตำนานงานดอกไม้นะครับ หลายๆดอกเต็มหลังเลย ส่วนราคานะครับ งานพี่ชัยหลักร้อยขึ้นไปถึงหลักพันนะครับ ติดต่อสอบถามโทรมา คุยกันมากน้อยคุยกันก่อน เบอร์โทรนะครับ 080 609 นะครับ 5363 งานพี่ชัยงานบ้านๆนะครับ ในเฟซก็เหมือนเดิมครับ ช่างชัยบางบอน บางทีในเฟซหรือ ใน YouTube ผมไม่ได้ตอบ ต้องขอโทษด้วย ขอกราบอภัยโทษ ที่ผมก็ไม่ได้ตอบ ผมทำงานยุ่งๆอยู่ พี่ๆน้องๆสนใจจริงๆโทรมาเอา ท่านโทรมาผมรับสายทันที บางที โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้เล่น ถ้าโทรมาผมก็จะรับเอา ส่วนราคาก็มาบ้ากันนะครับ เป็นรอบๆแบ่งจ่าย อุปกรณ์สะอาดครับ ร้านมาตรฐาน ราคาบ้านๆนะครับ หลักร้อยขึ้นไปถึงหลักพัน เบอร์โทรนะครับ ย้ำเบอร์โทรนะครับ 080 นะครับ 609 นะครับ 5363 บางส่วนลอกไปแล้วนะครับ รอบที่แล้ว ลอกไปแล้ว นี่ก็มาเก็บงานนะครับ เก็บแค่ ฝากติดตามนะครับ ติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก พี่ๆน้องๆ ใจดีทุกท่านเลยนะครับ โทรมาเนาะ โทรมาคุยกันมากน้อยคุยกันก่อน ท่านมีแบบนะครับ ที่ร้านมีเครื่องปริ้น เล็กใหญ่กลางเราก็มาว่ากันขนาด A3 A4 ครับ วันนี้อยู่ไม่นานครับ คลิปสั้นๆนะครับ ติดต่อสอบถามมานะครับ พี่ชัยหรือช่างชัยบางบอนนะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ